ก็เปลี่ยนรถมานะครับ แล้วก็คราวนี้เราก็ใช้ EasyPass เดิมใช่ไหม คราวนี้ขาตัวเนี้ยมันแปะอยู่ที่กระจก แล้วผมอะดึงไม่ออก คือจะดึงแรงๆก็กลัวฟิล์มมันหลุดนะครับ ก็เลยหาในเน็ตว่ามีขายไหม ปรากฏว่ามันขอได้ฟรีนะครับ เนี่ยขาย EasyPass ผมก็เลยมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า ถ้าหายหรือชำรุด เปลี่ยนรถหลายคัน หรือมีรถหลายคันทำยังไงดี ก็คือขอได้ฟรีเลย ให้ไปขอดังที่ต่อไปนี้ อาคารด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษทุกด่านเลยนะครับ แล้วก็ ศูนย์บริการที่เดียวเบ็ดเสร็จ แล้วก็ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ ศูนย์บริการลูกค้าบัตรอัตโนมัติตัว จุดพักรถบางนาขาออกที่มันเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ แต่ว่า แนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับ อาคารเก็บค่าผ่านทางด่านพิเศษทุกด่าน ทุกสายทางตัวเนี้ยผมไปขอที่ตัวนี้มานะครับ เหตุผลที่เขาให้ฟรีนะครับ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่เขาลืมถ่ายมาไว้ ก็เขาบอกว่า ไม่อยากให้คนจับ EasyPass แปะที่หน้ากระจก มันจะ error ง่าย อยากให้แปะไปเลยนะครับ เพราะบางคน เวลาแปะฝั่งนี้ จริงๆแล้วมันต้องแปะฝั่งนี้ มันต้องเอาฝั่งเนี้ยโชว์ออกไปนอกกระจกนะครับ ถ้าแปะฝั่งเนี้ย error ง่าย ก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราดึงตัวนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ดู เจ้าหน้าที่ก็โอเคค่ะ เราก็หยิบตัวนี้มาให้ฟรี แล้วก็บอกว่าขอบคุณครับ เดินออกมาเลย ลืมถ่ายตอนที่ขอไว้ พอออกมาก็เลยถ่ายไว้แบบนี้ ตอนแรกก็นึกว่าต้องเขียนคำร้องอะไร ไม่มีอะไรเลยครับ บอกเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งมาให้เลย เนี่ยผมไปขอมาที่ด่าน ตัวนี้นะครับ ด่านเก็บค่าผ่านทางอโศก1 อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าถ้าใครใช้รถแล้วขาย EasyPass อยู่กับรถคันเก่า หรือว่ามีรถ2คันแต่ตัวนี้1อันไปขอขาเนี่ยฟรีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ